เด็กชายคนหนึ่งและสุนัขของเขาติดอยู่บนเกาะร้าง พวกเขารอการช่วยเหลือมาเป็นเวลานาน ในที่สุดทีมกู้ภัยก็เข้ามาช่วย แต่กู้ภัยช่วยได้แค่เพียงเด็กเท่านั้น ไม่สามารถพาสุนัขไปด้วยได้ หลังจากที่สุนัขรู้ตัว มันกัดที่กางเกงของกู้ภัย เหมือนกับจะขอร้องให้พามันไปด้วย แต่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น สุนัขเกิดลื่นและตกจากหน้าผาสูง ร่วงลงสู่แม่น้ำอย่างรุนแรง เหมือนว่าสุนัขได้ยินเสียงเรียกของเด็กชาย ไม่นานนักมันก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำ แต่กระแสน้ำเชี่ยวก็พัดมันจมหายไปอีกครั้ง บนเครื่องบินเด็กชายขอให้กู้ภัยช่วยชีวิตสุนัขของเขา แต่ในสายตาของทุกคน สุนัขก็เป็นเพียงสัตว์เลี้ยง ไม่มีใครอยากเสี่ยงลงไปช่วยมันอีก โชคดีที่สุนัขตัวนั้นว่ายน้ำเก่ง มันลากร่างที่เหนื่อยล้าและบาดเจ็บขึ้นฝั่งได้ เมื่อขึ้นฝั่งแล้วมันเริ่มตามหาเด็กชายไปทั่ว แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงเฮลิคอปเตอร์ของทีมกู้ภัยที่กำลังบินจากไป มันหันกลับมาก้มหน้าลงอย่างหมดหวัง ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเจ้าของ ถึงทิ้งมันไว้เพียงลำพัง มันลากขาที่บาดเจ็บกระโดดขึ้นไปบนโขดหิน มองดูเจ้าของจากไป สุดท้ายมันก็ก้มหน้าลง ไม่รู้ว่าควรไปทางไหนต่อ หลังจากเด็กชายได้รับการช่วยเหลือกลับมา ครอบครัวของเขาดีใจมาก แต่เด็กชายกลับซึมเศร้าตลอดทั้งวัน คิดอยู่ตลอดว่าสุนัขของเขาจะลำบากขนาดไหนที่ต้องอยู่เพียงลำพัง